สวัสดีครับผม พีเพนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบหน้าจอนะครับ ระหว่างฝั่งนี้นะครับก็คือ iPad Gen เก้า นะครับ เป็น Gen ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กับตัว iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซี พี ยู M หนึ่ง นะครับ ว่าทั้งหน้าจอนะครับ สีสันหน้าจอเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ผมไม่ขอพูดเรื่องราคานะครับ เพราะว่าราคาตัวนี้มันเกือบๆเท่าตัวของกันและกันนะครับ ตัวนี้ราคาถูกสุดนะครับของ iPad นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ ราคาจะสูงนะครับ ดังนั้นผมมาเปรียบเทียบให้ดูเพื่อว่าตัดสินใจเรื่องสีหน้าจอว่าราคาแพงกับราคาที่บ้านมันถูกกว่ากันเยอะนะครับ มันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับแสงให้มันประมาณนี้นะครับ ทั้งสองเครื่อง ทั้งสองเครื่องมีหน้าจอแบบ ทูโทน เหมือนกันนะครับ คือปรับแสงรอบนะครับ ผมเปิดนี่ครับผม นี่เหมือนกันนะครับ ทั้งสอง เดี๋ยวผมขอไปที่ตัวในการทดสอบหรือว่าใน YouTube นะครับ ผมตั้งค่าเป็นสูงสุดนะครับ ก็คือ สี่ เค เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกด สี่ เค นี้ครับ สี่ เค เดี๋ยวมันก็จะรันเองครับผม เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ หน้าจอตัวนี้ สิบเอ็ด นิ้ว หน้าจอตัวนี้นะครับ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอกดเลยนะครับ ขอต่ออีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ เทสอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เปิด สี่ เค เท่ากันเลยนะครับ ตัวในการจัดคอนทราสต์สีนะครับของเจ้า iPad Pro สีมันจะออกได้สมจริงและสีของภาพนะครับ มันจะมีความสว่าง มากกว่านะครับ คอนทราสต์คือมันชัดเจนของรายละเอียดของภาพมากกว่านะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ใช้อะไรมากมายดูทั่วไปครับผม คือรุ่น Gen เก้า คือทำงานได้ดีมากนะครับสำหรับผมนะ คือดีจริงๆครับ คือคอนทราสต์หรืออะไร มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า iPad Pro เลยนะครับ ดูครับว่าสีสันคือ โอเคมากเลยครับ กับราคาที่เกือบๆได้ iPad ตัว Gen ตัวนี้สองเครื่องเลยนะครับ กับอีกเครื่องหนึ่ง อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมว่ามองไงก็คุ้มค่าแน่นอนครับ กับเจ้า Gen เก้า ครับผม นี่ครับผม ผมก็จะจบเพียงเท่านี้นะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยว่าการจัดแสงการจัดสีถือว่าทำงานได้ดีมากครับกับเจ้าสองตัวนี้นะครับผมก็คือตัวผมมาแนะนำคือตัวตัวนี้เป็นหลักนะครับในการเปรียบเทียบก็คือ Gen เก้า ครับ iPad Gen เก้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือ ประสิทธิภาพการดูคอนเทนต์ผมว่าถ้าเราเป็นคนที่จริงจังทำงานด้านกราฟิกโดยตรง ยังไงก็ตัว Pro ครับ แต่ถ้าเราเอามาใช้งานทั่วไป แล้วก็ใช้งานตัดต่อแต่งรูปภาพทั่วไป ผมว่าตัวเนี้ยคือดีมากครับ มันไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยครับผม คือดีจริงครับผมกับตัว iPad Gen เก้า นะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ ผมพูดตามความรู้สึกว่าอยากให้คนใช้ได้ของดีใช้ตัวนี้นะครับ ผมว่าราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทตัว หกสิบสี่ จิก เป็นทางเลือกที่คุ้มครับ กับเราที่เราเอามาใช้งาน ระบบ iOS มันทำงานได้ระยะยาวนะครับ สามารถอัปเดตได้ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ เพราะทุกรุ่นไม่มีอะไรดีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกรุ่นมีข้อเสียดังนั้นเราใช้อันไหนเราก็ควรเลือกให้สมกับเหมาะของเราหรือว่าสมกับตัวเองนะครับผม แต่ความรู้สึกของหน้าจอของผมนะครับ ในตัว iPad Gen เก้า นะครับ ที่ผมทดสอบมานะครับ ผมว่าหน้าจอมันไม่ได้ขี้เหร่เลยครับผมในการใช้งานจริงๆนะครับ หน้าจอนี่คือแบบดีเลยครับผมระดับที่ดีเลยครับผม คือเกือบๆดีมากก็ได้ครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดีมาก มันอาจจะแบบประมาณอารมณ์เหมือนเราแบบ สีสันมันสด มันก็ไม่ได้สดมากเหมือน Super AMOLED สีสันมันเน้นกับความเป็นสมจริงครับ เวลาเราดูหนังเนี้ยเราจะได้คอนเทนต์ที่มันสมจริง มันอาจจะไม่ได้สู้พวก โอ แอล อี ดี แต่มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นหน้าจอที่ดูแล้วสบายตา ดูแล้วดูได้นานครับ ของหน้าจอ iPad Gen นี้ผมว่ายังไงก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ